ทางภาคเหนือเขาไม่ค่อยเจอหรอกไอ้พวกเพี้ยหอยเนี่ยน้อยนะครับเขาเขาจะเจอน้อยมากใช่เห็นไหมจริงๆเพื่อน มันคือคือตัวยาตัวเดียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะเนี่ยนะเจอเพี้ยหอยแล้วมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ตอบโจทย์อะไรได้ทีเดียวหมดทุกอย่างนะครับมันต้องซื้อหลายอย่างอย่างยาเราต้องซื้อแยกแล้วไม่ว่าจะเป็นยาเพี้ยไฟ ไรแดงนะครับผมยาเพี้ยหอยเงี้ยมันแยกหมดทุกตัวเลยอ่ะคือเขาไม่ได้ทำมาทีเดียวแล้วแบบว่า เอ่อสามารถที่จะกำราบได้หมดเลยมันไม่มีเลยนะครับทุกตัวเนี่ยมันแยกหมดนะยาเยอะมากตู้เสบียงเยอะมากเลยนะครับผมอืมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบำรุง เอ่อบำรุงเอ่อเลี้ยงในกรุงเทพเหรอคะใช่ครับผมเลี้ยงเลี้ยงในกรุงเทพนะ เลี้ยงในกรุงเทพแล้วปัญหาเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ย ก็เดี๋ยว วันนี้บำรุงมันคือมันให้ดอกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มันก็โทรมไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ผมก็บำรุงบำรุงกลับมานะครับผมเนี่ยมันก็เริ่มแตกมาเรื่อยๆนะ